สวัสดีครับคุณครูตา
อ่ะสวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะลูก
เรียนเรื่อง
บทที่แล้วเรียนเรื่องกฎระเบียบของ
โรงเรียน
โรงเรียนของครอบครัว
ตางๆ
ขอ่งสังคมของในชุมชนใช่ไหมลูกอ่ะการที่เราจะเป็นคนในชุมชนที่ดี เราต้องมีอะไรอีก
มารยาท
มารยาท มารยาทที่ดี เราเป็นเด็กเราจำเป็นไหมต้องมีมารยาทที่ดี
จำเป็น
จำเป็นใช่ไหมลูก ทุกคนต้องมีมารยาทคำอ่ะมารยาท ในความคิดของหนูมารยาทคืออะไร อ่ะ ใครตอบได้ มารยาทคืออะไรลูก
มารยาท
อ่ะพีทคืออะไรคะ
สิ่งที่ถูก
สิ่งที่ถูกต้อง ถูกต้องยังไงล่ะครับ
ถูกต้องแบบมารยาทกฎที่ดี
มารยาทที่ดี แล้วเราจะทำยังไงให้มีมารยาทที่ดี จะทำยังไงลูก อ่ะ แจ้งจะทำยังไง
ไม่ตอนเข้าแถวซื้ออาหารไม่แซงหน้าคนอื่น
ตอนเข้าแถวซื้ออาหารไม่
แซงหน้า
แซงหน้าคนอื่น อะไรอีกลูก เอกลักษณ์ของไทยเลยอ่ะหนูคิดว่าเอกลักษณ์ของไทยที่ชาวต่างชาติเขารู้จัก ที่เขาชื่นชมว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หนึ่ง อ่ะมีอะไรลูก
การว่า
อ่ะหนึ่งการไหว้
เคารพ
อ่ะหนึ่งการไหว้เรียกว่าการ
เคารพ
การแสดงความเคารพ อ่ะการแสดงความเคารพ อ่ะการแสดงความเคารพมีทั้งการไหว้และการกราบใช่ไหมลูก อ่ะสองอะไรอีก นอกจากการแสดงความเคารพที่ชาวต่างชาติเขารู้จักเลย
มีมามีมีมารยาทมีมารยาท
มีอะไรอีกลูก
น้ำใจมีน้ำใจให้คนอื่น
อ่ะมีน้ำใจ เอกลักษณ์ของไทยมีน้ำใจ อ่ะคนอื่นมีอะไรคะ มีน้ำใจแล้วมีอะไรอีก ตอบเลยค่ะลูกมีอะไรอีก
มีความเคารพมีความเคารพ
เพลงมีอะไรอีก อ่ะเพลงมีอะไรคะลูก
โอเค
มีอะไรคะ เร็ว ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีอะไรอีก
ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือ
การช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจ การช่วยเหลือคนอื่นนั่นคือ เหมือนกัน มีน้ำใจ การแบ่งปันใช่ไหมลูก อ่ะ มีอะไรอีก
พูดจากับพูดจากับเพื่อนสุภาพครับ
อ่ะ พูดจา ก็คือภาษาใช่ไหมลูก ภาษา ที่เราพูดคนอื่นต่างชาติต่างประเทศพูดภาษาไทยได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นใช่ไหมที่พูดภาษาไทยเป็นใช่ไหมลูกที่พูดได้ชัดได้สละสลวยได้ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ะน็อตอะไรลูก
ซื่อสัตย์
การซื่อสัตย์อ่ะการซื่อสัตย์ถือว่าเป็นมารยาทไหมลูกถือไหม อ่ะการซื่อสัตย์
เคารพเคารพพูด
การซื่อสัตย์
สาม
มีอะไรอีกลูกอ่ะแก้ม
การไม่ผิดสัญญา
การไม่ผิดสัญญาเขาเรียกว่าอะไรลูก
ไม่ใช่มารยาท
ก็การซื่อสัตย์เหมือนกันใช่ไหม อ่ะซื่อสัตย์ในคำพูดซื่อสัตย์ในการกระทำการอะไรนะลูก
สมาธิ
มีความสามัคคีมีน้ำใจได้หมดการช่วยเหลือ อ่ะอาหารอาหารไทยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ไหม
เป็น
อ่ะอาหารคนประเทศอื่นมีอาหารอย่างไทยไหมมีน้ำพริกปลาทูไหมลูก
ไม่
อ่ะมีต้มยำกุ้งไหม
ไม่
ต่างชาติชอบมากเลยใช่ไหมต้มยำกุ้งใช่ไหมลูก
ครับ
อ่ะ นอกจาก อ่าอะไรอีก ประเพณีประเพณีเข้าพรรษาประเพณีลอยกระทง
แห่เทียน
ประเพณีแห่เทียนอะไรก็แล้วแต่
ไป
ต่างชาติเขามีไหมลูก
ไม่
ไม่มีมีแต่ประเทศไทยใช่ไหมอ่ะ แล้ว
ที่ที่พี่พี่
พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์อะไรลูก อันนั้นเขาเรียกว่าวัตถุโบราณใช่ไหมเอาวัตถุโบราณของ
ไทย
ไทยก็จะมีของมีอะไรที่เขาขุดขึ้นมาจากสมัยโบราณใช่ไหมที่เป็นของไทยอ่านั่นก็เป็นเกี่ยวกับสิ่งของวันนี้เราเรียนเรื่องมารยาทมารยาทคือกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้มีแบบแผนมีระเบียบอ่า
เก่าแก่
เหมาะสมกับกาลกับกาลเทศะถูกสถานที่ถูกวัฒนธรรมดังนั้นเราควรอนุรักษ์วัฒนธรรมโดยการสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทยไว้ใช่ไหมลูกอ่าวันนี้ครูมีการไหว้ อ่าการไหว้ให้นักเรียนดูว่าการไหว้นี้ถูกต้องไหม การไหว้มีกี่ประเภทเดี๋ยวครูเปิดให้ดู อ่าให้ทุกคนตั้งใจดูเดี๋ยวครูจะถาม เดี๋ยวครูจะถามว่า เราจะไหว้ยังไง
บะ
ให้ถูกต้องแล้วเดี๋ยวให้ออกมา
การประนมมือเป็นการแสดงความเคารพ
สาธิต
ใช้ในการสวดมนต์ ฟังพระสวดมนต์ ฟังพระธรรมเทศนา ขณะสนทนากับพระภิกษุ รับพรจากผู้ใหญ่ และรับความเคารพจากผู้มีอายุน้อยกว่า โดยการกระพุ้งมือเล็กน้อยให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างชิดกัน ฝ่ามือทั้งสองประกบเสมอกันแนบหว่างอกปลายนิ้วเฉียงขึ้นพอประมาณ แขนแนบลำตัวไม่กางศอกทั้งชายและหญิงปฏิบัติเช่นเดียวกัน
อ่าทำตามได้ลูกทำตาม ทำตามว่าเราจะไหว้ยังไง เดี๋ยวถ้าออกมาใครไหว้ไม่ถูกนะ
การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคลโดยการประนมมือทั้งสองยกขึ้นจรดใบหน้าแบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่งการไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้
อ่าอันนี้คือการไหว้ระดับที่หนึ่ง
ระดับที่สองการไหว้ผู้มีพระคุณ
อ่าระดับที่สอง
ผู้มีอายุมากและผู้ที่เราเคารพนับถือเช่น สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สามการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้
อ่าการไหว้ระดับที่สาม
ท่าไหว้ทั้งสามระดับสำหรับหญิง อาจจะใช้การยืนตรงไหว้แบบไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ ทั้งนี้ควรเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมตามสมควรแก่โอกาส
รู้แล้ว
อ่าจบแล้วการสาธิตการไหว้ ใครจะเป็นผู้กล้าออกมาทำให้ดูอ่ะครูถามก่อนการไหว้มีกี่ระดับลูก
สาม
ระดับที่หนึ่ง
กราบไหว้พระสงฆ์
การไหว้ พระสงฆ์
แล้วก็ ไหว้ผู้มีพระคุณ
พระพุทธ พระธรรมใช่ไหมลูกไหว้อันดับที่สองคือ
ไหว้
ระดับที่สอง
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณผู้ใหญ่พ่อแม่ครูอาจารย์ใช่ไหมลูก
แล้วก็คนที่มี
ระดับที่สาม
คนที่มีอายุมากกว่าเรา
คนที่มีอายุมากกว่าเราก็คือผู้ใหญ่ใช่ไหมลูกแล้วถ้าไหว้เสมอกันล่ะ อ่าอย่างเช่นเราเจอเพื่อนห้องเดียวกันเราจะทำไงลูกไหว้ท่าไหน
ไหว้ไหว้ทำอะไร
ระดับอกแล้วก้มลงมานิดนึงใช่ไหมคะลูกอ่ะ ใครจะเป็นผู้กล้าผู้ชายหนึ่งคน ใครจะเป็นผู้กล้า อ่ะพีทแต่งตัวเรียบร้อยการเป็นต้องมีมารยาทต้องด้านการแต่งกายด้วยใช่ไหมลูกต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย อ่ะผู้หญิงผู้หญิงใครคะ
ลมผิด ลมผิดหน้าต่าง
อ่ะแก้มอ่ะแก้มผู้หญิงยืน
แก้มหนึ่งแก้มสองอ่ะ
อ่ะแก้มหนึ่งค่ะแก้มหนึ่งยืน อ่ะยืนตรงข้างหน้าตรงนี้ หันหน้าไปหาเพื่อนเลยลูกหันหน้าไปหาเพื่อนยืนคู่กัน ยืนคู่กันอ่ะยืนคู่กันลูกอ่ะ
ลูกนึกไว้ด้วย
ไหว้ระดับที่หนึ่งอ่ะแก้มไหว้ระดับที่หนึ่งไหว้พระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้หญิงทำไงลูกย่อ แล้วหัวแม่มืออยู่ตรงไหนคะลูกเมื่อกี้อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรง ตรงระหว่างคิ้วลูกต้องอยู่ตรงระหว่างคิ้วอ่ะก้มนิดนึงแล้วย่ออพีชแล้วลูกนิ้วจะต้องยังไงจะไม่ไขว้กันลูกจะต้องทำอย่างนี้อ่ะแล้วก้ม ปลายหัวแม่มือจะต้องอยู่ระหว่างคิ้วอ่ะไหว้ค่ะหนึ่งสองสาม อ่ะแก้มแก้มนิ้วอยู่ตรงไหนลูกหัวแม่มืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงระหว่างคิ้วลูกเอาใหม่อ่ะอีกครั้งอ่ะเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนดูนะคะว่าเพื่อนไหว้ถูกหรือเปล่าช่วยกันดูว่าใครใครถูกใครผิดอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะพีทไหว้ถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
ถูกปะคะ
ถูกครับ
อ่ะแก้มไหว้ถูกไหมลูก
ถูกครับ
อ่ะ ระดับที่สอง ไหว้ผู้ใหญ่ผู้มี
พระคุณ
อ่ะ พระคุณทำยังไงคะลูก ระดับอ่ะตอนขั้นตอนแรกต้องยืนตัวตรงก่อนนิดอ่ะมืออยู่ตรงระดับอกอ่ะหนึ่งสองสาม นิ้วหัวแม่มืออยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงปลาย ปลายจมูกเอาใหม่ค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะสวยมากค่ะลูกอ่ะระดับระดับที่สามไหว้ใครคะเมื่อกี้ที่ตอบ
ไหว้ผู้มีพระ
ไหว้ผู้มีพระคุณอันดับระดับที่สองไปแล้ว
อายุมากกว่าเราครับ
ผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าเราใช่ไหมลูก อ่ะทำยังไง อ่ะ มืออยู่ตรงระดับอก แล้วดูซิว่าเพื่อนไหว้ถูกไหมทุกคนดู อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะนิ้วหัวแม่มืออยู่ตรงไหนลูก
แก้ม
ตรงไหน
ขา
อยู่ตรงคาง เอาไหมอ่ะหนึ่งสองสาม พีทไหว้ถูกไหมลูก
ถู
ถูกปะ
ถู
ทุกคนว่าพีทไหว้ถูกปะ
ถู
เอาใหม่หนึ่งทายเพื่อนดูใหม่หนึ่งสองสาม
ถู
อ่ะ
เอา
แก้มไหว้สวยไหมลูก
ถู
แก้มไหว้สวยไหมคะลูก
ถู
สวยอ่ะ ถ้าเจอเพื่อนกันหันหน้าหากัน เจอกันแต่เช้าเลยทำยังไง
ถู
ไหว้อยู่ตรงไหนลูก ตรงระดับอก อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเพื่อนทำถูกไหมลูก
ถู
อ่ะเพื่อนทำถูกเก่งไหมคะลูกตบมือให้เพื่อนหน่อย
เก่ง
อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะแล้ว อ่ะนอกจากการไหว้แล้ว หนูคิดว่ามีอะไรอีกที่เป็นมารยาทที่ด
ย่อี ย่อเข่า
อ่ะการไหว้คือการย่อเข่าไหมลูก อ่ะมารยาทที่ดีนอกจากการแสดงความเคารพแล้วยังมีอะไรอีก
มีน้ำใจ
มีอะไรอีกลูก มีอะไรอีกคะลูก
มีมารยาท
มีอะไร
มีน้ำใจ
มีอะไรลูก ทุกคนว่าต้องมีอะไร อ่ะ
ต้อง
เมื่อกี้
ทำทำ
อ่ะ เพื่อนสองคนทำถูกแล้วใช่ไหม แต่ครูอยากดูว่า เอาใหม่ทุกคนอยากดูว่าทุกคนอ่ะ จะทำถูกเหมือนเพื่อนไหมอ่ะทุกคนยืน ลองทำด้วยกันสิ อ่ะยืนตรงโต๊ะใครโต๊ะมันนะคะลูก
เออ
อ่ะไม่ อ่ะ
โอ้แก้มโต
อ่ะยืนอีคิวยืน อ่ะยืนตรงโต๊ะแหละลูกแต่งตัวให้เรียบร้อย การมีมารยาทที่ดี
ฉันต้องไหว้อะไรอ่ะ
นอกจาก การแสดงความเคารพแล้ว พูดจาที่ดีแล้ว การแต่งกายก็เป็นส่วนหนึ่งของการมีมารยาทที่ดี
ป้าน้อย
อ่ะ
ไหนอ่ะป้าน้อย
อ่ะทุกคนหันหน้ามาหาคุณครูลูก ทุกคนหันหน้ามาหาคุณครูแล้วยืนตรง พร้อมที่จะแสดงความเคารพ อ่ะระดับที่หนึ่งไหว้ใคร
ไหว้ไหว้พระสงฆ์
ไหว้พระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมลูก อ่ะถ้ายืนอยู่ไหว้ยังไง อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะสวยมากค่ะลูก ระดับหัว แม่มือต้องอยู่ตรง
คิ้ว
อยู่ระหว่างคิ้วผู้หญิงต้องทำไมลูก
ยาว
ย่อ ผู้ชายก้มใช่ไหมลูก อ่ะโค้งตัวไปข้างหน้านิดนึง อ่ะเอาอีกครั้งหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามอ่าระดับที่สองไหว้ใครคะ
ไว้ไว้ผู้มีพระคุณ
ไหว้ผู้มีพระคุณทำยังไงลูก
ตรงปลายจมูก
อ่ะนิ้วหัวแม่มืออยู่ตรงไหนนะ
ปลายจมูก
ปลายจมูก อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะระดับที่สามไหว้ใครลูก
ไว้ ผู้มีคนที่มีอายุมากกว่า
ไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่าเราใช่ไหมอ่ะหนึ่งเอาระดับมืออยู่ตรงไหน ระดับอกทุกท่าจะต้องเริ่มอยู่ตรงมืออยู่ตรงไหนลูก ระดับอกอ่ะ
ผู้ชายไม่ต้องเงย
ค่ะลูกอ่ะหนึ่งสองสามอ่าทุกคนเอาหัวแม่มือไว้ตรงไหนเมื่อกี้
ตรงค่ะ
ตรงคางอ่ะมาแต่เช้าเลยเจอเพื่อนระดับเดียวกันอ่ะหันหน้าชนกันระดับเดียวกันหันหาเพื่อนหันหาเพื่อนลูกระดับเดียวกัน
แล้วทำแบบนั้น
อ่ะจับคู่เลยหาเพื่อน
มีแล้วปลาน้อยอ่ะ
อ่ะ ระดับอ่ะระดับเดียวกันอ่ะหันไม่เป็นไรลูกอยู่กับอยู่กับเพื่อนอ่ะหนึ่งสองสามนานาต้นกล้าหันหากันสิลูกเอออ่ะทุกคนตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งที่สุดเลยใช่ไหมทุกคนไหว้สวยไหว้น่ารักมากใช่ไหมลูกอ่ะอ่ะนั่งลงค่ะต่อไปนี้ถ้าทุกคนเจอพระไหว้เป็นยังลูก
ไม่
อ่ะจะมาโรงเรียนก่อนมาโรงเรียนจะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ไหว้เป็นหรือยังอ่ะแล้วมาโรงเรียนมาเจอผู้ใหญ่มาเจอเพื่อนอ่ะเพื่อนของแม่ผู้ปกครองของเอ้ยมาเจอแม่ของเพื่อนผู้ปกครองเพื่อนหนูไหว้ถูกหรือยัง
ถูกแล้ว
อ่ะแล้วแสดงความเคารพคุณครูถือว่าเป็นอันดับไหนเนาะระดับไหน
สองสอง
ระดับที่
สอง
สองถ้าหนูเจอคุณครูเวรอยู่หน้าประตูหนูต้องทำยังไงลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ครับเราต้องพูดไหมว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อ้าว
หรือว่าอย่างเดียวต้องพูดใช่ไหมลูกอ่ะอันนี้คือมารยาทที่ดีของชาวไทยใช่ไหมลูกเราต้องอ่ะทำทุกครั้งแต่นอกจากการแสดงความเคารพแล้วเมื่อกี้ที่หนูบอกคุณครูมีอะไรอีกอ่ะการยืน
การแต่งกาย
การแต่งกาย การแต่งกาย การแต่งกายเราจะต้องแต่งให้ สุภาพเรียบร้อยให้ถูกกาลเทศะใช่ไหมลูก สุภาพยังไง ไม่ใส่กระโปรงสั้นไป
สั้น
ไม่ใส่เสื้อโชว์มากไปใช่ไหมลูก อ่าแต่งตัวให้ถูกกับงานให้ถูกกับสถานที่ ถ้าหนูจะไปงานศพ แต่งชุดสีแดงไปเลย
ชุดดำชุดดำกับ
ได้ไหมลูก
ไม่
ต้องแต่งชุดสีอะไรลูก
ดำกับขาวดำกับขาว
สี สีดำกับสีขาว แล้วถ้าไปงานมงคลสมรสล่ะลูก
สีแดง
งานมงคลสมรสคืออะไร
แต่งแต่งงาน
งานแต่งงาน หนูใส่สีดำไปได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหมถือว่าไม่ให้เกียรติกับ คนอื่นที่เป็นเจ้าภาพกับสถานที่งานเขาใช่ไหมลูก เราจะต้องใส่สีที่มันสดใสไปเพราะเขาเป็นงานมงคลสมรสใช่ไหมอ่าแล้วแต่งถ้าเรามาโรงเรียนเราต้องแต่งตัวยังไงลูก
นักเรียน
แต่งตัวชุดนักเรียนเราแต่งชุดอยู่บ้านก็ได้ไหม ถูกกฎระเบียบถูกกาลเทศะไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ถูก
ตอนนั้นที่หนูพ่อกับพ่อไป ไปงานศพพ่อบอกว่าไม่เป็นไรใส่ใส่ใส่สีน้ำเงินไปก็ได้
ค่ะสีน้ำเงินหรือสีกรมก็ใกล้เคียงกับสี
ได้
ดำเพราะมันไม่ใช่สีฉูดฉาดใช่ไหมลูก อ่าได้ค่ะลูก อ่าแล้วนอกจากการแต่งกายแล้ว การเดิน การเดิน เราจะเดินยังไง
เดินให้สุภาพ
เดินให้สุภาพสุภาพยังไงลูก
เดินเบาๆ
เดินเบาๆ เราไปเดินเกะกะขวางทางคนอื่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะอะไรลูก เพราะจะทำให้คนอื่นเขาทำไม รำคาญรบกวนผู้อื่นใช่ไหม และถ้า เราเดินตามหลังผู้ใหญ่ละสมมุติว่า สมมุติว่าพีทไปรับคุณครูไปไปรับคุณครูที่ห้องพักครูมา พีทเดินติดครูเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะอะไรลูก
ต้องเดินข้างหลัง
ต้องเดินข้างหลังคุณครู แต่ต้องเยื้องไปทางซ้ายนิดนึง แล้วเว้นระยะห่างด้วย เพราะสมมุติว่าคุณครูเกิดหยุดชะงักขึ้นมา พีทมาใกล้ๆ ชนไหม ล้มเกิดอุบัติเหตุอีกใช่ไหมลูก ดังนั้นเราจะต้องอยู่ทางซ้ายนิดนึงแล้วเว้นระยะห่าง อ่ะ นอกจากการเดินแล้วมีการอะไรอีก
พูดค่ะ
การพูด อ่ะ การพูดยังไงลูก พูดให้เป็นให้มีมารยาทดีพูดยังไง
ไม่ไพเราะ
พูดจาให้สุภาพไพเราะมีคะอ่ะ
ไม่พูดคำหยาบ
ไม่พูดคำหยาบ มีคะ มีครับ
มีหางเสียง
มีอะไรอีก มีหางเสียง มีอะไรอีกลูก ถ้าคุณครูให้ของหนู หนูจะต้องพูดว่าไงคะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้แหละคือเอกลักษณ์ของ ไทยใช่ไหมลูกที่พูดจา ไพเราะสุภาพใช่ไหมคะลูกอ่ะถ้าเราพูดจาหยาบคายมีใครอยากพูดกับเราไหมลูก
ไม่มี
อ่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนในชุมชนคนในสังคมก็แล้วแต่เราจะไปในอ่าในระดับไหนก็แล้วแต่ลูกเราจะต้องพูดจาให้ไพเราะสุภาพไพเราะอ่านอกจากคำพูดแล้วยังมีอะไรอีก
ใหญ่ การกินค่ะ
การกินอ่ะการกินทำยังไงลูก
กินให้เบาๆค่ะ
กินให้เบาๆแล้วไงอีกลูก
อย่าเคี้ยวเสียงดัง
ไม่เคี้ยวเสียงดัง กิน
กินยาตะกะ
กินยังไงลูก กินอย่ามุมมามลูก
กิน
อ่ะ
กินยาเสียงดัง
ใช่ไหมแล้วก็อ่ะการยืน ถ้าเราไปซื้ออาหาร ไปรับบริการ เราจะต้องทำไมลูก เราจะต้องเข้าแถวใช่ไหมลูก
แถว
อ่ะ นอกจาก อ่ะ คุณครูอธิบายหมดหรือยังเนี่ย คิดว่าคุณครูอธิบายหมดยัง
อ๋อ
อ่ะ นอกจากการอะไรการทักทาย เราเวลาเราทักทายกัน เราต้องพูดยังไงลูก
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใช่ไหม
ถ้าเพื่อนก็สวัสดี
อ่ะ อ่ะถ้าเพื่อนก็สวัสดี อ่ะ คุณครูอยากลองว่าหนูหนูเข้าใจไหมที่ครูอธิบาย คุณครูเลยมีใบงานหนึ่งใบงานให้หนูทำอ่ะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวครูแจกใบงานให้ แล้วเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังว่าทำยังไง มารยาทที่ดีจะต้องทำยังไง ใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ส่งไปข้างหลังเลยลูก อ่ะ แถวนี้ส่งไปข้างหลัง ส่งต่อให้เพื่อนเลยลูก ถ้าเกินนะมาคืนครูแล้วลูก ถ้าขาดเดี๋ยวมาเอาเลยลูก อ่ะ แก้มส่งไปข้างหลัง อ่ะปาน้อยส่งไปข้างหลังเลยลูก ส่งให้เพื่อนต่อ ได้ใบงานแล้ว เขียนชื่อค่ะลูก เขียนชื่อของตัวเอง เขียนชื่อของตัวเอง เขียนนามสกุล เขียนปอ เขียนเลขที่ให้เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะ ใครยังไม่ได้คะลูก อ่ะ
นี่ไง
ข้างหลังได้ยังคะลูกอ่ะ อ่ะ ใครยังไม่ได้ยกมือเลยลูก
เหลือเขา
อ่ะ เขียนชื่อให้เรียบร้อย อ่ะ พอเขียนชื่อแล้ว หนูดูคำสั่ง ให้นักเรียนดูภาพ แล้วตอบคำถามในตารางที่คุณครูกำหนดให้ ว่าเป็นมารยาทที่เหมาะสมที่จะทำหรือไม่ อ่ะ ถ้าเหมาะสมให้หนูขีดถูกในช่องที่ว่าปฏิบัติ ตนได้เหมาาะสม แต่ถ้าไม่เหมาะสมให้หนูติ๊กช่องที่ว่าปฏิบัติไม่เหมาะสม อ่ะ ทุกคนเขียนชื่อเลยค่ะลูก แล้วอ่านการปฏิบัติตนมีทั้งหมดสิบข้อดูซิว่าปฏิบัติสิบข้อนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง อ่ะสมมติว่าคุณครู
คุณครูตาครับ เขียนคำบอกครับ เสร็จ
อ่ะเขียนขีดถูกเลยค่ะลูก ขีดถูกในช่องที่คุณครูเว้นไว้ให้อะลูก ขีดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ
แบบนี้
ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมค่ะลูก อ่ะอย่างเช่นข้อหนึ่งนักเรียนทักทายครูอ่ะหนูลองดูภาพสินักเรียนทักทายครู เด็กคนนี้เดินมา เดินไม่วิ่งมาด้วยเห็นไหมทักทายคุณครูว่าไงครู
ไม่
อ่ะไงครูหนูว่าสุภาพไหมลูก
ไม่ถูกครับ
อ่าไม่สุภาพก็ติ๊กช่องที่ไม่สุไม่เหมาะสม อ่ะลองทำของใครของมันนะคะลองทำดูซิ แล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วให้ตกแต่งภาพได้
Yes.
เออ
ระบายสีเลย
ใครไม่เข้าใจมั้งลูก ดูซิที่ดูประกอบภาพสิลูก มีการรับประทานอาหาร การไหว้ การเข้าแถวซื้ออาหาร การทักทายคุณครู ได้ค่ะลูก สีใครอยู่ในล็อกเกอร์มั่งคะลูก อ่ะไปเอาทีละสองคน